เงินบาทไทยจำนวนมหาศาล ไหลเข้าสู่ประเทศลาว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทย สวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ประเทศลาวและก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะ อยู่กับข้าพเจ้าบ่าวต้นคนเก่าคนเดิม มื้อนี้เป็นวันที่ห้าเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนเนาะ ยังอีกแปดมื้อก็สิฮอดสงกรานต์ประเทศไทยหรือว่าบุญอ่าปีใหม่ของประเทศลาวเนาะทุกคน ซึ่งจัดวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนาะสำหรับประเทศลาวก็คือปีใหม่ลาวเนาะสำหรับสงสำหรับประเทศไทยก็คือสงกรานต์นั่นเองเนาะ มื้อนี้เนาะอากาศอยู่ทางนนทบุรีก็อากาศบ่ร้อนปานใดทุกคนเนาะ คือฝนสิตกมื้อเช้านี้แต่ว่ายังบ่ตก บ่าวต้นก็เลิกงานมาแล้วเนาะทุกคนอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงซึ่งเพจงานตอนเช้าก็เลิกงานมาก็เลิกมาโดนเติบแหละพี่น้องแต่ว่าอาบน้ำอาบในก็มาอัดคลิปสู่พี่สู่น้องฟังเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าสิออกมาเว้าเรื่องเงินบาท เรื่องเงินบาทจำนวนมหาศาลที่ไหลเข้าสู่ประเทศลาว ปีหนึ่งสิมีเดือนหนึ่งที่ไหลที่เงินบาทไหลเข้าสู่ประเทศลาวหลายที่สุดทุกคนเนาะปีหนึ่งมีสิบสองวัน แต่ว่าในหนึ่งเดือนที่เงินบาทไหลเข้าสู่ประเทศลาวหลายที่สุดก็คือเดือนเมษา เพราะว่าเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งความร้อนที่สุดเนาะ และก็เป็นเดือนแห่งสงกรานต์เป็นเดือนแห่งบุญปีใหม่ลาว คนลาวหลายๆคนเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะตัวเลขเป็นทางการแม่น สามแสน แต่ตัวเลขอ่าเป็นทางการแม่น สามแสน คนที่ถือกฎหมายคนที่จดทะเบียนลงทะเบียนตามถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าคนที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายก็เกือบๆอ่าหลายก็หลายล้านคนเนาะทุกคนเนาะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งบุญปีใหม่ลาวคนลาวหลายๆคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็สิกลับบ้านเมื่อหาพ่อหาแม่เมื่อผูกคอต่อแขนหรือว่าสู่ขวัญเนาะเมื่อเยี่ยมบ้านเกิดปีหนึ่งคนลาวสิเมื่อหลายที่สุดก็คือเดือนเมษายนแหละทุกคนเนาะซึ่งเฮ็ดให้เงินบาทไหลเข้าสู่ประเทศลาวเพราะว่าคนลาวหลายๆคนมาเฮ็ดงานในประเทศไทยก็ต้องเอาเงินเมื่อเอาเงินบาทเมื่อผู้ลงคน สองหมื่น สามหมื่น ผู้ลงคนเป็นแสน สองแสนซึ่งคนลาวอยู่ในประเทศไทยก็กลับก็เดือนนี้ก็หลายแสนคนทุกคนบ่ว่าที่ด่านมุกดาหารด่านนครพนมด่านหนองคายด่านช่องเม็กเฮ็ดให้เงินบาทหลั่งไหลเข้าประเทศลาวบ่ฮู้เท่าใดเท่าใดล้านเนาะทุกคนเฮ็ดให้เงินบาทเงินตราหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศลาวเฮ็ดให้ประเทศลาวมีเศรษฐกิจหรือว่ามีการซื้อขายในเดือนนี้พุ่งสูงขึ้นบ่ว่าจะเป็นห้านทองห้านก่อสร้างหรือว่า อ่า ร้านเครื่องดื่มหยังต่างๆเนาะ เพราะว่าคนลาวในเดือนนี้บุญปีใหม่นี่เขาคนลาวตั้งใจอยากเมือจับจ่ายใช้สอย ตั้งใจอยากเมือลิ้นเมืออ่าเที่ยว เพราะว่าเป็นประเพณีของคนลาว หรือว่าลิ้นน้ำสงกรานต์หรือว่าลิ้นน้ำปีใหม่ นั่นแหละทุกคนปีหนึ่งมันสิมีครั้งหนึ่งเนาะที่เงินบาทไหลเข้าประเทศลาวหลายที่สุด แต่ว่าเดือนอื่นๆก็ไหลไหลไหลเข้าคือกันแต่ว่าบ่หลายคือเดือนเมษา เดือนอื่นๆก็ต้องบางคนก็เมือบางคนก็ฝากเมืออาจสิบ่หลายเนาะทุกคนแต่ว่าเงินบาทเข้าสู่ประเทศลาวเข้าทุกเดือน แต่ว่าเดือนเมษานี่คือเดือนที่เงินบาทเข้าประเทศลาวนี่หลายที่สุดเฮ็ดให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเฮ็ดให้การค้าขายดีขึ้นเฮ็ดให้บรรยากาศพ่อค้าชาวขายหรือว่าอ่ารถโดยสารสาธารณะคึกคืนกอบโกยช่วงช่วงนี้ช่วงกอบโกยของพ่อค้าชาวขายแล้วก็อ่าโซเฟอร์รถขับรถโดยสารคือยกตัวอย่างอ่าภาพนี้เนาะทุกคนนี่คืออันนี้คือรถโดยสารเด้อรถโดยสารพี่น้องไทยอาจสิบ่ฮู้เนาะอันนี้คือรถโดยสารซึ่งเพิ่นรับคนแล้วก็มอไซค์พร้อมอยู่หลังรถเนาะซึ่งข้าพเจ้าก็เบิ่งข้าพเจ้าว่าหับเกินขนาดเนาะหับเกินขนาดหับเกินอ่าความสามารถของรถเนาะข้าพเจ้าก็อยากขอฮ้องว่าโซเฟอร์รถก็ให้ใส่พอตามกฎหมายกำหนดเนาะอย่าใส่เกินเหตุเนาะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันสิเสียหลายกว่าได้ทุกคนก็ให้ทุกคนระมัดระวังเนาะบ่แม่นว่าสิเห็นคนมาแต่ไทยแหละใส่ได้ใส่เอาก็แบ่งคนอื่นนำแบ่งปันกันไปรายได้เนาะทุกคนกลับมาเรื่องแรงงานเนาะทุกคนกลับมาเรื่องแรงงานลาวอยู่ในไทยนี่แหละคือคนที่หาเงินตราเข้าประเทศหลายที่สุดก็คือคนลาวเฮาเองนี่แหละที่เขามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมหาศาลเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของแรงงานที่ออกจากประเทศลาวที่มาทำงานในต่างประเทศก็คือประเทศไทยนี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผู้ใดก็มาไทยผู้ใดก็มาไทยผู้ใดก็มาไทยเฮ็ดให้อันนี้แหละเขาฮ้องว่าหาเงินตราเข้าประเทศทุกคนแรงงานหรือว่าคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็คืออีกส่วนหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮาหรือว่าเงินตราหลั่งไหลเข้าประเทศเฮาบ่หลายกว่าน้อยเนาะทุกคนตามความคิดของข้าพเจ้าเนาะนี่แหละคือบ่อเงินตราไหลเข้าสู่ประเทศลาวก็คือแรงงานนี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วข้าพเจ้าอยากฝากบอกลุงป้าน้าอาหรือว่าคนลาวที่บ่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะก็อย่าดูถูกคนลาวเฮาโดยกันที่เขามาขายแรงในประเทศไทยว่าเป็นขี้ข้าไทยว่าเป็นขี้ข้าสยามเนาะข้าพเจ้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ชีวิตดีบ่ได้เป็นขี้ข้าเนาะบ่ได้เป็นขี้ข้าเฮ็ดงานก็ปกติเฒ่าแก่เพิ่นก็ดีคนไทยก็ใจดีทุกคนเนาะถ้าผู้ใดยังบ่เคยมาประเทศไทยแล้วก็อย่ากล่าวหาเพิ่นลอยๆว่าเป็นขี้ข้าคนไทยใจร้ายเนาะคนไทยใจดีทุกคนใจดีสุดข้าพเจ้าบ่ได้อวยข้าพเจ้าบ่ได้ย่อคนไทยแต่ข้าพเจ้าเว้าความจริงของข้าพเจ้าเอง บางคนมีอยู่มีกินมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะประเทศไทยทุกคน ข้าพเจ้าก็ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยอีกเทื่อหนึ่งขอบคุณขอบคุณคนไทยอีกเทื่อหนึ่งเนาะบ่แม่นว่าข้าพเจ้าอยู่ประเทศไทยแหละอวยประเทศไทยเลยความรู้สึกมันเป็นอันนั้นข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก่อนชีวิตบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นก็เพราะประเทศไทยเพราะหาเงินในประเทศไทยทุกคนเพราะเงินบาทเพราะพื้นแผ่นดินไทย สำหรับคนที่มักแซะประเทศไทยว่าประเทศไทยบ่ดีแบบนั้นแบบนี้เนาะคอมเมนต์ประเทศไทยในทางลบๆเนาะก็เขาข้าพเจ้าก็อยาก ขอห้องขอวอนแหละเนาะให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เนาะเฮาฮักแพงกันดีกว่าเนาะพี่น้องสองฝั่งลาวไทยมีหยังก็ซอยกันพัฒนามีหยังก็คอย ซอยเหลือกันบ่ว่าภัยพิบัติน้ำท่วมคนไทยเพิ่นก็สิไปซอยเฮาตลอดเนาะทุกคนเนาะก็ขอให้ สำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณของคนไทยเนาะ ที่มีให้ พี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องคนลาวเฮานี่แหละบางคนก็มีอยู่มีกินมีบ้านมีเฮือน มีครอบมีครัวที่ดีพ่อแม่อยู่ดีกินดีกับเพราะประเทศไทยนะทุกคน เพราะประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วเฮาคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์คอมเมนต์ในเชิงแบบว่า สนุกสนานคอมเมนต์ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ สุดท้ายนี้เนาะข้าพเจ้า มี คำคมคำหนึ่งเนาะที่สิมาเว้ามาให้พี่น้องลาวไทยเนาะฟัง แม่น้ำโขงไหลโคดโค้ง ตามปองกระแสสิน ไหลเล่งลิ้นบ่มีเหือยเหือดหายบกแห้ง ความหักแพงหมายมั่นไทยลาวบ่จางจืด ไปพุ่นกินเสือ มาพี่กินสร้างเคยเหี่ยวยื้อย่องยามแท้ได้ สวัสดีครับ